พวงนมวัวย่างหอมๆ เอามาฝากพี่ตอนน้อง มาพี่น้องมา บ่ต้องหยังมากมายดอก แกมผักสดๆ คือเก่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาหลังเลิกงานนะพี่น้องนะ หลังเลิกงาน 4 ทุ่ม <laughs> บ่ต้องหยังมากมายดอก บ่มีเวลาพี่น้อง พลังข้าวเหนียวคือเก่า มา ปกติบ่าวย้อเฮ็ดคลิปตอนเที่ยงเนาะ มันบ่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ <laughs> งานมีปัญหาคัก มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ แกมผักจากสวนคือเก่าหั่นละ เอาละ แซ่บ หิวข้าวพร้อมพี่น้อง <laughs> หิวข้าวพร้อม มาพี่น้องมา <laughs> ตำถั่ว แกมผักสะแงงเด้อพี่น้องเด้อ ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยพี่น้อง ยอดผักไส้อีกสดๆ โอ้ คัก มา แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้กินง่ายๆ นะพี่น้องเนาะ หอยขม หอยขมเกาหลี หอยขมก็คล้ายๆ บ้านเฮาละ บ่มีขาย ต้องไปหาเองเท่านั้นถึงจะได้กิน <laughs> แซ่บ คิดฮอดบ้านเลยพี่น้อง เมนูนี้ <laughs> แซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะ พี่น้องที่อยู่ไทยคือกัน มาแซ่บๆ นำบ่าวย้อเด้อ กำลังงามคักพี่น้องเอ้ย ผักไส้บ่าวย้อ ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ของแซ่บนะ กินอย่างดีพี่น้องเอ้ย หอยนี่ก็บ่าวย้อไปงมเองนะพี่น้องนะ ไปงมเอง เดี๋ยวสิมีคลิปช็อตให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก <laughs> แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปตอนไปงมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนมันตก <laughs> ฝนมันริน แซ่บครับ หอยนี่ก็ได้มาประมาณได้พอแกงอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวย้อก็เลยเอามาต้มกินกับตำถั่วพร้อม เดี๋ยวมื้อหน้าสิแกงอ่อมบักหอยให้พี่น้องเบิ่งนำ หากินยากนะพี่น้องนะ ต้องไปหาเอง โอ้ แซ่บ แซ่บขนาด มันเอาสิถึงได้บ่นี่ โอ้ บ่ได้พี่น้อง โหระพา งามๆ แซ่บ ละ